สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีชาวตักศิลาโหรานะคะ วันนี้ดิฉันอาจารย์มิลลี่พบกันอีกครั้งค่ะ มาพร้อมกับอาจารย์สุวิทย์นาคเกษมค่ะ อาจารย์สวัสดีค่ะค่ะ
ครับสวัสดีครับอาจารย์เมฆ
ค่ะ วันนี้อาจารย์สุวิทย์จะนำเสนอเรื่องอะไรให้ผู้ชมดีคะ
ก็จะมาพูดถึงโค้งสุดท้าย
ค่ะ
ของตัวเลขดาวดีเลขเด่นเด่นมีดาวอะไรที่มันดีมันเด่นนะฮะ
อ่าฮะค่ะ
ก็ ผมก็ เป็นคนชอบซื้อลอตเตอรี่
อืมค่ะ
อยากถูกรางวัลที่หนึ่ง นะไอ้เล่นอะไรดงใจดีผมไม่เล่นนั้นนะผมซื้อลอตเตอรี่คือถูกรางวัลหนึ่งมันออก
<laughs> อืม ซื้อลอตเตอรี่
เข้านะไอ้สามตัวหลังเนี่ยเราลุ้นสามเราจะไปลุ้นสามตัวหน้ามันไม่เข้ามันืไม่มาแต่ว่างวดที่แล้วงวดก่อนนี่
อ ม ค่ะ
ผมซื้อ197 มันไปออกสามตัวหน้า
อ๋อค่ะ อ๋อ
<laughs> ข้างหลังออก 79
<laughs> อ่าฮะค่ะวันหลังอาจารย์ซื้อลอตเตอรี่ต้องดูตัวหน้าด้วยตัวหลังด้วย ซื้อดักไว้อะค่ะ
คือจะลองหา6ตัวดู
<laughs> อ่ะ
จะไปค้นพบที่ไหนเนี่ย
ค่ะ อาจารย์ถ้าอาจารย์ถูกอย่าลืมอาจารย์มิลลี่ด้วยนะคะ <laughs> ค่ะ
ก็จะมาจอยกัน
ค่ะอ่าค่ะค่ะ ค่ะ
ก็วันนี้เราก็มาพูดถึงดวงโลกในวันที่หนึ่ง ดาวต่างๆเนี่ยมันอยู่ในตำแหน่งเหล่านี้นะก็เอามาให้ดูไว้เพื่อที่ว่าเราจะได้มา เป็นหาดูว่าตัวไหนมันดีมันเด่นกันนะดาวเนี่ยมันอยู่อย่างเงี้ย ในวันที่หนึ่งเนี่ย
วันที่1 กุมภาพันธ์นี้ใช่ไหมคะ
1 กุมภาพันธ์เนี่ย
ค่ะ
เนี่ยดาวทั้งหลายมันมาประชุมกันอยู่ที่นี่หมดเลย
อ
เนี่ยมาเนี่ยดาวตรงนี้เยอะแยะเลย
ื ม
ดาวเสาร์อยู่นี่เนี่ย2 9นะเนี่ย7นี่เนี่ยไปไว้ตรงนี้มันขนาดนั้น2แล้วยังมีดาว6 ตรงนี้ยังมีไอ้นี่นะยังมีพลูโตนะ
อืม
ตรงเนี้ยดวงโลกดวงเมืองตรงนี้
ค่ะ
มันก็เท่ากับว่ามันมาต่อให้ตรงนี้
อืม
มาเชื่อมเพราะตรงนี้ก็เป็นดาวเหมือนกันดาวเนปจูน
อ่าค่ะ
เนี่ยเนปจูนเนี่ยนะ
ค่ะ
เนปจูนอยู่ตรงนี้นี่คือ14ปี
อืม
ก็เท่ากับว่าตรงนี้มีอะไร1 2 3 4 6เนี่ย
อืม
ถ้าดวงลักษณะอย่างนี้ในทางโหราศาสตร์เขาเรียกว่า ดวง พระจันทร์เสี้ยวหรือมาลายโย
ค่ะ
เด็กที่เกิดตรงนี้ดีนะช่วงนี้ดีแต่วันนี้เราดูว่าอะไรมันดีมันเด่น ดูดาวสองมันก็ดีมันจุดดีพอสมควรแต่มันยังไม่เด่นพอปลดระวางออกมาก่อน นะ
อ๋อ ค่ะ ก็คือดีแต่ไม่เด่น
ดูดาวห้า ดูดาวห้ามันก็ดูดีนะแต่ผมก็ยังไม่ค่อยนั้นเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ
ก็เอาออกมาซะก่อน
ค่ะ
เนี่ยดาว4ดาว1อย่างนี้ ก็โอเคนะฮะก็ใช้ได้หมดดาว8ก็ดูว่าดีแต่ละปลดไปก่อน
ค่ะ อ่า
0เอาออกไปเลย
เอาออกมาเลย
เพราะฉะนั้นมันจะเหลืออยู่ตรงนี้
ค่ะ
นี่นะฮะ
อื ม
อย่างเงี้ยเอาดาว4มาไว้นี่
อืม
3มาไว้นี่
อืม
จับดาว7มาใส่ไว้ตรงนี้นะ
อืม
แล้วเนี่ยมันมาตรงกับของหลวงพ่อคูณ
อ๋อค่ะ
เนี่ยตรงเลยเนี่ยแต่ทีนี้ว่าเดิมที่ผมให้ตรงนี้ไว้นะอย่างเงี้ย
อ่าฮะค่ะค่ะ
เนี่ย ที่มองว่าจุดที่ดีคือเนี่ย ถ้าในวิชาสัตตเลขานุปเคราะห์
ค่ะ
ดาว1ดาว6ในวันศุกร์ที่1กุมภาพันธ์เนี่ยเขาอยู่ในตำแหน่งเกษตร
ค่ะ อ๋อ
เรียกว่าเกษตรเป็นเกษตรนี่เป็นเจ้าของ
อืมค่ะ
อันนี้นี่ค่อนข้างจะชัวร์แต่ว่าผมก็กลัวเนี่ยพอ ของอาจารย์พอหลวงพ่อคูณดังนี่ไอ้ตัวนี้ เวลาที่มาแต่วันนี้สงสัยจะซื้อไม่ทันแล้ว <laughs> ผมหมดไปแล้ว
<laughs> หมดเกลี้ยงแผงแล้วมั้งคะ
หมดไปแล้วหมดไปแล้วหมดไปแล้ว
อ่า ฮะแผงลอตเตอรี่อะค่ะ
ดาว3ดาว7อย่างเงี้ยดูดี
ค่ะ
นะก็เลยคิดว่าเนี่ยผมจะซื้อลอตเตอรี่ผมนี่แหละ
อืม ค่ะ
3 7 4 1 9 6แต่สงสัยว่า196ตรงนี้คงหาไม่ได้แล้วเพราะหลวงพ่อคูณ
หาไม่ได้แล้ว ดังมากค่ะอาจารย์
มาเผยซะแล้ว <laughs>
<laughs> ค่ะ
ก็รู้สึกจะมีนี่ด้วยนะ74740ใช่ไหม นั่นน่ะก็ไปเข้าล็อกของหลวงพ่อคูณหมดเลย
740 อ่า
นี่แต่เราบอกไว้ก่อนตั้งแต่แรกนานแล้วนะ
อ่าใช่ค่ะตั้งแต่เทปสองเทปที่แล้วมั้งคะอาจารย์ค่ะโอ้โหเนี่ยเลขเด่นๆทั้งนั้นเลยค่ะ
เนี่ย นานแล้ว เรามาพูดไว้เป็น1สัปดาห์แล้วเนี่ย
ใช่
เราพูดวันจากเมื่อวันเสาร์ที่แล้วนี่วันนี้วันเสาร์ที่เรามา
อืมอืมวันเสาร์ค่ะค่ะ
คือบอกเป็นเคล็ดหนึ่ง วันเสาร์เป็นวัน หลักทรัพย์ของผม
อื
นะ
ม
วันเสาร์เนี่ยเป็นวันดีสำหรับผม
อืม
ผมเลยมาอัดคลิปในวันเนี่ย
วันเสาร์ใช่ไหมคะอาจารย์
ในวันเสาร์เมื่อเสาร์ที่แล้วก็ออกมาแค่ได้ไม่กี่วันเนี่ย
อืม
ก็ขอบพระคุณท่านผู้ชมทั้งหลาย
ค่ะ
ที่ช่วยกันกดไลค์
กดแชร์ค่ะ
กดแชร์กด Subscribe
อ่าฮะ
ยอดวิวก็ขึ้นทะลุผ่านแสนไปแล้วเป็นแสนแรกของตักศิลา
โอ้โหเยี่ยมเลยค่ะกดไลค์ให้เลยค่ะอาจารย์
เป็นแสนแรกของตักศิลา กดไลค์กดแชร์นะครับ ก็มาดูกันนะฮะแต่ว่าไปอยู่ในคลิปของดาวดวงเมือง
<laughs> ค่ะ อ่าค่ะ
ในวันที่ 1นะครับ
ค่ะอืมอืม
สำหรับวันนี้ก็ ไม่ว่าจะอัปเดตยังไงก็หนีไม่พ้นพวกนี้นะ
อ่าฮะอย่าลืมนะคะเลขนะคะ374
ตรงนี้ไปซื้อลอตเตอรี่นะไปหาซื้อลอตเตอรี่
ค่ะ
ผมไม่ไปเล่น
อ่าอ่าฮะค่ะ
ผมไม่เล่นในของที่ผิดกฎหมายผมซื้อผมสนับสนุนกองสลาก
ค่ะ ค่ะอุดหนุนรัฐบาล
นะคุณนะคือกองสลากเนี่ยเขาได้ตรงนี้ไปแต่เขาตัดแบ่งเปอร์เซ็นต์ออกมานะเขามาช่วยเหลือสังคมเอามาให้
เราเป็นคนไทย อ่าฮะค่ะ อ่าฮะค่ะ
กับสังคมในกิจกรรมพวกอะไรต่างที่เกี่ยวกับสังคมเนี่ยเขาจะช่วย
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
อย่างนี้อันนี้เป็นสิ่งที่เขาทำมานานแล้ว
เราก็ถือว่าเราทำบุญไปด้วยค่ะ
นั่นแหละเราคือเราก็มีส่วนร่วมในการทำบุญเวลาที่เขาไปทำบุญอะไรก็เราก็มีส่วนร่วมกับเขาด้วย
ค่ะ อ่า ใช่ อ่าใช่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 
อย่างนี้ ก็ทำคือเราเสี่ยงโชคของเราเราจะมีโชคหรือไม่
อ่าเออเออใช่
อย่างนี้เราก็เสี่ยงโชค อย่างนั้นในวันศุกร์เนี่ย คนที่ เกิดวันศุกร์ดาวที่ดีดาวที่ชนะของคุณเนี่ยคือดาวที่เป็นลาภของคุณคือดาวสี คนวันศุกร์นะฮะสำหรับคนวันศุกร์นะ
อืม อืม
วันศุกร์เป็นวันออกแรงดาวสี
ค่ะดาวสี่นะคะดาวสี่ค่ะ
ดาวเจ็ดนี่เป็นความสุขของคุณ
อ๋อดาวเจ็ดเป็นความสุขของคนวันศุกร์นะคะ
และดาวสามเป็นดาวแห่งชัยชนะของคุณ
โอ้ดาวสามเป็นดาวแห่งชัยชนะของคนวันศุกร์นะคะค่ะ
แล้วคนวันศุกร์ดาวอาทิตย์ก็เป็นเกษตรของคุณ
โอ้เลขหนึ่งนะคะเป็นดาวเกษตร
และส่วนในปีนี้ ดาวศุกร์หกก็มาขึ้นมาร่วมมาเป็นเกษตรเท่ากับว่าลัคนาคุณเป็นดาวอาทิตย์ดาวศุกร์ก็เลยมาเป็นลัคนาร่วม
อ๋อโอ้โหก็โชคดีเบิ้ลอืม
อย่างเงี้ยคือมันมีเหตุผลของมัน
อ่าฮะค่ะค่ะ
นะส่วนดาวเก้าเนี่ยผมเอามาประกอบ
อ่าฮะค่ะ
จริงๆยังไม่เอาออกก็ได้แต่ดีแล้วก็ที่หยิบออกมาพอดีเป็นสูตรไปตรงกับ
หลวงพ่อคูณ <laughs> ค่ะค่ะค่ะก็อย่าลืมนะคะเลขเด่นๆเลยค่ะตามนี้เลยนะคะ374นะคะแล้วก็196ค่ะ
ของหลวงพ่อคุณพอดีก็อนุโมทนา ครับ
ค่ะท่านผู้ใดก็ลองดูนะคะสำหรับเลขพวกนี้นะคะค่ะ
สำหรับ คือเรื่องพวกนี้จะหาได้เนี่ย มันไปค้นเอามาจากหลายศาสตร์นะ
อืมค่ะ
แล้วหนึ่งในศาสตร์ที่จะมาหาตรงเนี้ย
ค่ะ
ที่พูดตรงนี้ก็คือ สัตตเลขานุปกรณ์
อืมค่ะ
ก็จะเปิดสอนเป็นกรณีพิเศษ
ค่ะ
ที่นี่นะฮะในเริ่มตั้งแต่วันที่ 9 กุมภาพันธ์นี้วันเสาร์นะ
กุมภานี้นะคะอาจารย์ ค่ะ
วันเสาร์ทุกวันเสาร์วันเสาร์ก็คือ เวลาบ่าย 3 โมงถึง 5 โมงเย็น
บ่าย 3 ถึง
นะครับ
5 โมงเย็นนะคะวันเสาร์
2 ชั่วโมง
ค่ะ
คือกรณีเป็นกรณีพิเศษ1 เดือน199 บาท
โอ้โหถูกมากเลยค่ะอาจารย์
มา 4 ครั้ง
โอ
นะครับมาเอาพื้นฐานไปก่อน
้ค่ะ อ่าฮะค่ะ
แต่ถ้าสนใจจะต่อก็ค่อยว่ากัน
อืมค่ะครั้งละ50
นะครับ
บาทเอง
ไม่ถึงด้วยนะ
ไม่ถึง <laughs> ค่ะนะคะก็ถ้าท่านใดนะคะสนใจเรียนกับอาจารย์สุวิทย์นะคะอย่าลืมติดต่อเข้ามานะคะที่หมายเลข 0923132723 ที่สถาบันตักกศิลาของเรานะคะค่ะอาจารย์สุวิทย์สอนเพียง199 บาทนะคะท่านเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ วันนี้เนาะอาจารย์สุวิทย์เราก็เก็บๆเล็กๆน้อยๆนะคะเอาโชคมาให้ท่านผู้ชมก็ไปหาซื้อลอตเตอรี่กันนะคะค่ะวันนี้ขอขอบคุณท่านผู้ชมชาวตักกศิลาโหรานะคะค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ